วัสดีค่ะ ฉันชื่อไอนาโซลิมานีโรสปานี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เลขที่ หก วันนี้ฉันมานำเสนอการพูดให้ความรู้เรื่องการทอดผ้าป่า การทอดผ้าป่าคือประเพณีทำบุญของชาวพุทธที่สืบทอดกันมานาน มีลักษณะดังนี้ค่ะ ความหมายคือให้ผู้เป็นเจ้าภาพไปแจ้งความประสงค์แก่เจ้าอาวาสที่ต้องการจะนำผ้าป่ามาทอด เรียกว่าเป็นการจองผ้าป่า เมื่อกำหนดวันเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการตั้งกองผ้าป่า ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องมีก็คือ หนึ่ง ผ้า สอง กิ่งไม้สำหรับพาดผ้า และ สาม ให้อุทิศถวาย ไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่ง เจ้าภาพจะหาผ้าสำหรับพระภิกษุผืนหนึ่ง อาจเป็นสบงจีวรก็ได้ ทอดผ้าป่า หมายถึงการนำผ้าไตรหรือสิ่งของจำเป็นไปถวายพระสงฆ์โดยไม่กำหนดพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนการทอดกฐิน มีความเชื่อว่าเป็นการสะสมบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับและช่วยพระภิกษุสงฆ์ในปัจจัยสี่ ของที่ถวายไม่จำกัด อาจเป็นผ้าอาหารแห้ง เครื่องใช้ที่จะจะถวายพระ เช่น สบู่ ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าอาบน้ำฝน สมุดดินสอ ปากกา หรือเงิน เพื่อสร้างบูรณวัด นิยมเสียบไม้ปักไว้กับต้นกล้วยเล็กๆ ในกองผ้าป่านั้นและมีการแห่ผ้าป่าเพื่อเพิ่มสีสันและความสนุกสนาน ความเป็นมา เดิมทีเรียกว่า ผ้าอธิษฐาน หรือผ้าปล่อย ลักษณะการทำบุญ หนึ่ง ญาติโยมช่วยกันจัดหาผ้าไตร สอง นำผ้าไปผูกหรือวางไว้กับต้นไม้ แต่ปัจจุบันนิยมจัดเป็นงานบุญในวัด สาม มีพิธีแห่ผ้าป่าไปถวายพระสงฆ์ สี่ พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วญาติโยมช่วยกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล จุดประสงค์เพื่อถวายสิ่งของแก่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความเป็นเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ต้นตระกูล การทอดผ้าป่าคือ ประเพณีทำบุญถวายผ้าและสิ่งของแก่พระสงฆ์เพื่อสั่งสมบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับ และเป็นการช่วยเหลือพระสงฆ์โดยไม่กำหนดรูปใดรูปหนึ่ง จากเนื้อหาสามารถสรุปได้ว่า ผ้าป่าคือการถวายสิ่งของจำเป็นแก่พระสงฆ์นิยมจัดขึ้นที่วัดมีการรวมญาติเพื่อนบ้านหรือชุมชนมาทำบุญช่วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตวันสำคัญของไทยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ